สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เช็คเช็ค ฮัลโหล โอเค สวัสดีสี่คน อ่ะ โอเคมาพบ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับก็ นะครับวันนี้นะฮะอาจจะมาช้าไปนิดนึงครับเลทกว่าเวลานิดหน่อยนะครับแต่ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับ นะครับทีมงานนะครับของเรานะครับกับแทรกเตอร์แชมป์ นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับวิ่งกันฝุ่นอุตรุดนะครับวันนี้เราก็จะพามาชมนะครับกับการ ไถนะครับการทำงานของรถ 65 แรงกันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็จะมีหัวข้อที่แนะนำนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของการเพิ่มผลผลิตนะครับของเกษตรกรยังไงนะครับที่ จะให้ได้ผลผลิตที่ดีมากขึ้นนะครับก็สวัสดีนะครับสำหรับคนดูนะครับตอนนี้ก็นะฮะอาจจะ เข้ามาดูกันเริ่มเข้ามาดูกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกับทีมงานของเรานะครับเดี๋ยวขอแอดมินก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังเป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะของชีวิตประจำวันเรานะครับกับผ้าปิดปากนะครับของเรานะครับอันนี้อย่างดีเลยนะครับก็สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวทางด้านแอดมินก็จะสุ่มนะครับแจกเข้าไปนะครับนะฮะ นะครับด้านหลังนะครับจะเห็นนะครับพื้นที่หลังโรงงานเราก็เป็นพื้นที่ที่สำหรับให้ทดสอบในทางด้านของ รถแทรกเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆของเรานะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับ เราก็มานะครับเพิ่มวิวัฒนาการในการทำงานอย่างไรนะครับเพื่อให้ผลผลิตของเกษตรกรรมเรานะครับได้ดีมากขึ้นนะครับผลผลิตในท้องตลาดทั่วไปมีการแข่งขันมากขึ้นเศรษฐกิจแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นผลผลิตนะครับที่มันออกมาเราอยากให้มันเพิ่มมากขึ้นได้อย่างไร ก็คือยังมีคำพูดนะครับในส่วนของ โบราณเขาพูดไว้เนาะทรัพย์ในดินสินในน้ำ นะครับทรัพย์ในดินคืออะไรพี่นะครับก็คือพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับทุกวันนี้เราปลูกเกษตรกรที่ เราปลูกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับในส่วนของผิวหน้าดินเนี่ยนะครับมันก็ถูกใช้ในส่วนของแร่ธาตุไปเรื่อยๆทำยังไงเราถึงจะดึงแร่ธาตุพวกนั้นออกมาได้นะครับเราก็จะต้องไถพื้นที่ให้มันลึกมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้ ผลผลิตนะครับเพื่อที่จะได้ให้ได้แร่ธาตุนะครับขึ้นมา เพื่อมาใช้ ปลูกพืชผักสวนครัวให้มันมี ผลผลิตที่งอกงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมขอแนะนำในส่วนของรถ 65 แรงของเราตัวใหม่นะครับ ล่าสุดนะครับเป็นรุ่น 65 แรงม้า ซึ่งรถรุ่นนี้นะครับ มันมีความจำเพาะของมันคือกำลังที่ 65 แรงม้านะครับ แล้วมีน้ำหนักตัวที่ดีถึง2 ตัน 5 นะครับทำให้การไถเนี่ยได้ลึกนะครับ เพื่อที่จะได้ให้ แร่ธาตุในดินมันขึ้นมานะครับ ก็ทางด้านหลังก็เห็นวิ่งพูดไปพูดมาเดี๋ยวเราจะเรียกนะครับ พี่ คนขับนะฮะคุณหน้าคุณตากันนะครับสำหรับพี่ว่าวนะครับ เดี๋ยวเรียกมาชมหน่อย อ้าวสวัสดีครับ นี่ นะฮะ นี่ฮะ วันนี้ก็เป็นการทดสอบนะครับของ 65 แรง นะครับ เรามาทดสอบแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะนำสินค้าเข้ามานะฮะขายนะครับ มีรถรุ่นใหม่ ๆ เข้ามานะครับขอเชิญพี่เบานะครับ ลงมาแนะนำตัวหน่อยครับผม พี่กาวาวดับเครื่องก่อนก็ได้ครับดับเครื่องก่อนก็ได้ครับ ขอบคุณ11คนดูนะครับ เข้ามามี อะไรที่คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับเรียนเชิญเลยนะครับ นี่ครับ65แรงอันนี้ตัว จริงๆนะฮะตัวจริงที่ลงลุยไร่นะครับกว่า200ชั่วโมงนะครับ ที่เราทำการทดสอบนะครับส่งรถตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้พี่ว่าวนะครับ มือหนึ่งของเราในเรื่องของการ
สองมือ
อ๋อเหรอเราของมือ
มือหนึ่งที่ไหน
แนะนำตัวยัง
แนะนำตัวแล้ว
แนะนำตัวผู้ชมยัง
สวัสดีครับผมก็บ่าวครับผม
โอเค
สมาชิกอะไรนะ ทีมงานไร้สาระ
ไลฟ์รักษานะ
ไร้สาระ
ครับเป็นเรื่องที่มีสาระนะฮะกำลัง
ใช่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  นะเมื่อกี้นี้ก็
ครับวันนี้คือผมชวนคนดูมาชมอยู่ว่า65แรงรุ่นใหม่เราตอนนี้ก็คือผม นำมาทดสอบนะครับ ในส่วนของกำลังเพื่อที่จะไถพื้นที่ให้มันมีความลึกเพื่อที่จะได้แร่ธาตุในดินเนี่ยมา
ใช่ อ่ะ
ช่วยทำให้ผลผลิตมันงอกงามมากขึ้นนะครับผม
ยิ่งลึก ความชื้นก็ยิ่งดีนะครับ
ถูกต้องครับ
จะเหมาะสำหรับ ไร่อ้อยนะ
ครับผม
ที่ต้องการที่ความชื้นดีๆนะครับ
ครับ
ยิ่งไถลึกเท่าไหร่นะครับยิ่งได้ความชื้นที่ดี
ถูกต้อง
นะครับเวลาฝนตกลงมาเนี่ยมันจะคุมความชื้นได้ดีกว่า
ครับผม
แต่จะให้ดีต้องใช้รถแชมป์ด้วยนะครับ
น้ำหนักตัวมันดีอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ
ใช่ไหม เขาเรียกแรงฉุดลาก
<coughs> คือจุดเด่นใช่ครับ
น้ำหนักดีนี่แรงฉุดลาก
ทำให้มันลากจูงได้ดีมากขึ้นนะทำให้มันลากจูงได้ดีมากขึ้นอุปกรณ์ที่มันมีความใหญ่ความหนัก
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับเมื่อมันลงไปในพื้นที่ดินแล้วเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกอะไรมันต้านแรงดินถ้ากำลังแรงม้าแรงบิดเราไม่ถึงนะครับแรงบิดเราไม่ถึงก็ไม่มีทางที่จะไปได้แน่นอนและยิ่ง
แรงต้านเยอะ ไม่มีทางที่จะไปได้แน่นอน ดูง่ายๆง่ายๆเลยล้อนี่ยกเลยล้อหน้านี่ยกแล้ว
ถู กครับแล้วก็ยิ่ง
นะครับแล้วรถเบาๆนะ
มี
ฟรี
น้ำหนักตัวต้องแบบนี้เลย
ถ่วง
ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆ
มันจะแบบ
สรีระใหญ่ๆนะจะได้น้ำหนักถ่วงเขาอีก
ใช่ฮะมันจะได้น้ำหนักถ่วงมันจะได้ไม่ฟรีครับนะครับ
อย่างน้อยก็100 โลเนาะได้100 โล
รถเหรอ
พี่เนี่ย
<laughs> นะฮะ
วัน
ก็
นี้นี่ที่ไถเนี่ยแบบ
อันนี้ให้ดู
ขาวๆเลยเนี่ย
อันนี้ก็ทดสอบมาก่อนหน้านะครับที่ เราจะทำการ
นี่เพิ่งงัดขึ้นมานะเนี่ยผ่านเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ย
โอ้เดี๋ยว
ดูดิ
นี่เลยเหรอ
เพิ่งงัดขึ้นมาเลยนี่
โอ้โห ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวลูกค้าไปงัดมั่ง
โหหนักอ่ะ เปิดมาเจองูทำไงนะโอ้โหวายดิ
นะฮะ
วายดิ
ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับช่วงนี้นะครับสำหรับท่านที่นะครับเข้ามาสอบถามกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกับทีมงาน
อ่ะ
ของเรานะครับเราก็จะมีนี่ฮะ
อะไรอ่ะ
ของแจก
อะไรนะ
ผ้าปิดจมูก
ให้ไปดู
เป็น
แมช
อีกหนึ่งส่วนของเขาเรียกชีวิตประจำวันไปแล้วตอนนี้
เขาเรียกว่าปัจจัยที่6ไง
ปัจจัยที่5เลย
ใช่ไหม 5เหรอ
อ๋อเป็นปัจจัย4ไง
5อ๋อพี่สี่อยู่
อันนี้เป็นปัจจัย5แล้วนะก็ยังดีนะครับก็ยังฝากกดไลค์กดแชร์กันไว้นะครับสำหรับเพจของแทรกเตอร์แชมป์นะครับแล้วก็ไลฟ์สดตัวนี้นะครับนี่ให้ดูพื้นที่
ให้ดู
ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ถูกการ
เปิดดูไม่ได้
อัดนะครับเป็นพื้นที่ถมแต่ก็อัดบทมานะครับนะเพราะเราสร้างโรงงานเนาะ
อัดบท ครับผม ฝนตก
แล้วก็ทำพื้นที่ไว้แบบโหดๆเลยนะฮะเอาไว้ทดสอบ
ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับจนแน่น แต่อันนี้ไถไว้บ้างแล้ว แต่เดี๋ยวจะลองไถดูนู่น
ครับ ครับ
ที่ยัง ไม่ได้ไถลองไหม
ลองไหม
ลองไหม
เดี๋ยวนะรอคุณดูก่อนนะอยากชมกันยังครับ
อ่ะ เดี๋ยว
มาแล้ว
สาวเสียงหน่อยเรียกว่าอยากจะ ดูตอนไถแห้งๆไหม
ขอเสียงผู้ชมหน่อยฮะท่านที่
อ่ะ
สนใจนะอยากจะชมการไถสดวันนี้นะครับ
ไถสดเหรอ
นอกจากไลฟ์สดยังไถสดด้วย
ไถสด
เขาเรียกอะไรไถสด
ไถกันให้ดูสด
ไถก็ให้ดูจะ อันนี้เบื้องท้ายเนี่ยไม่เคยถ่ายผู้ถ่าย
ๆนี่ไม่ใช่ แข็งนะแข็งนะ
พี่แอดมินนะยังไม่เคยถ่ายภาพมุมกว้างของเราเนี่ยฮะเนี่ยอันนี้โรงงานใหญ่เรานะครับอันนี้เป็นมุมกว้างด้านหลังนะครับเป็นโรงงานประกอบของเรานะครับ
สะอาดนะครับร่มรื่น
ใช่ครับผมจะโดนภาษีไหมครับ
นะครับร่มรื่น
โรงงานใหญ่มากนะฮะ
ใหญ่
นะฮะ
นี่จะให้ดูดินเนี่ย
นี่เราจะพาไปดูให้ดูดินให้ดูดิน
แข็งมากๆเลยนะขนาดไถขึ้นมาเลย
นะอันนี้ชาวบ้านรู้นะครับ อันนี้ชาวบ้านรู้เลยนะฮะว่าดินแบบนี้มันโหดขนาดไหนเงาคว้าง
ใช่
เนี่ยคว้างกันไม่แตกเลย
ให้แข็งยังไงก็ถ่ายได้แชมป์อ่ะบอกเลย
ใช่แล้ว
นะครับ
ใช่แล้วนะครับ
นี่แค่ผ่านพวนนะฮะแต่เธอผ่านบุกนี่งัดขึ้นมานี่เผลอๆนี่สะกิดหัวยมบาลเลยเนี่ย
เฮ้ย
ลึกอ่ะ
มันลึกขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ดิ ถ่ายเฉียวเยอะหัว
มันลึกมันลึกไป
ลึกลึกจริงถ่ายลึก
แล้วเวลาท่านนั่งอยู่บนที่ท่าน
เขาก็สงสัยไงอะไรบินโฉดหัวไว้
ตอนนี้ท่านก็สะดุ้งแล้วแหละ วันนี้ท่านก็สะดุ้งแล้วเอาแค่เจ้าที่เจ้าทางก็พอแล้วถึงก็ถึงยมบาลเลยอ่ะ
เอาแค่เอาให้ขุดถึงไส้เดือนเลย
เวลาพี่ลงไปเขาจะโกรธพี่นะ เวลาผมลงไปท่านอาจจะโกรธพี่ก็ได้
เออเราจะต้องลงไปนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมขอโทษทีนะขอโทษครับโยมมาผมครับ
ครับผม
โอเคใครอยากดูกดหนึ่งมาฮะ
ใครอยากดูนะวันนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าอยากดูไถสดวันนี้นะครับเอาว่ากดหนึ่งมาแล้วกันเนาะนะเดี๋ยวเราทำการไถสดทดสอบนะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ล่าสุด
นะ กดหนึ่งนะ ใช่
นะครับ
มีสิทธิ์รับรางวัลนะครับคนที่กดหนึ่ง
เดี๋ยวพาขึ้นทุกคนเลยวันนี้
ครับผม ใช่
เดี๋ยวพาขึ้นลองทุกคนเลย
เดี๋ยวจะให้น้องขับ ดูรอยไถกันเลยทีเดียว
ดูกัน
นะวันนี้จะ
สดๆจะ
แต่ว่านะครับในส่วนที่เราอยากจะบอกนะครับวันนี้ก็คือ ประเด็นในการเพิ่มผลผลิต
ประเด็น ใช่
นะครับในการเพิ่มผลผลิตของเกษตรกรนะครับ ในการเพิ่มผลผลิตของเกษตรกรนะครับ
ชาวไร่
ชาวไร่
ก่อน
ชาวไร่
เอายกตัวอย่างเป็นชาวไร่ละกัน
โอเควันนี้เอาใจชาวไร่วันนี้เอาใจชาวไร่ ก็คือแน่นอนนะครับที่ อยากจะเน้นย้ำก็คือในส่วนของการจะเพิ่มผลผลิตเราก็ต้องดึงแร่ธาตุในดินมาใช้ด้วยนะครับ
เพิ่มผลผลิต ถูกต้องใช่
ลด
สิ่งสำคัญเลยนะครับ
เขาเรียกลดต้นทุน
ลดต้นทุน
ส่วนที่ลดต้นทุนนี่มากที่สุดก็คือลดการใช้สารเคมี หรือว่าจะเป็นไปยู
บาง ไออะไรวะ
ปุ๋ยยา
ร้อนๆอย่างนี้นี่นึกไม่ออกเลย
ร้อนเนาะ
ร้อน
ร้อนแล้วโอเคตรงนี้นะครับตรงนี้นะดีนะครับ
ต้นทุนอาจจะเท่าเดิม
เราต้องลำบากด้วยกันนะ ต้องรอ
ต้นทุนอาจจะเท่าเดิมโอ้โหแหงนหาพระอาทิตย์พอดีเลยนะ
ไอ้ดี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  ดีดีมุมแตกมุมมันแตก
รีไฟหน่อยได้ไหม
มุมไลฟ์มันแตกดีสดๆจริงๆนะครับวันนี้ท่านที่ไม่ได้ชมวันนี้ก็เสียดายมากนะวันนี้เราพามา
เสียดาย จริง
พื้นที่สาธิตนะครับของเรานะฮะแต่ว่าอาจจะแบ่งเป็นทีละรุ่นละรุ่นไปแต่วันนี้รุ่นที่
รุ่นใหม่
เหมาะกับชาวไร่ชาวนา
เหมาะกับชาวไร่ครับ
ราคาผมลืมบอกราคา
โอ้โห
เท่าไหร่ครับตัวนี้
รา คาตัวนี้นะครับYTO
65 แรง แอนมาไหมครับ มายังครับ แอนครับสวัสดีกันอีกรอบนะครับเมื่อสักครู่นี้หลุดไปนะฮะสองรอบเลยนะเนื่องจากวันนี้อุณหภูมินะครับอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับทำให้อุปกรณ์ไลฟ์สดของเรานะครับมีปัญหาแต่ว่าเราก็ยังไม่ละความพยายามนะครับวันนี้เราจะให้ดูประสิทธิภาพของรถ65แรงที่เราจะไถให้ดูเดี๋ยวตัดภาพไปที่การไถเลยนะฮะวันนี้ นะครับ เดี๋ยวไปดู การไถของ65แรงไถกับดินบดอัดนะครับนะฮะเป็นดินถมบดอัดเลยนะครับวันนี้ วันนี้ให้ทางด้านมือสาธิตนะครับพี่กาวาวนะฮะ อัดให้ รถให้ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ทดสอบนะครับ ข้างโรงงานเราเลยนะฮะ พื้นที่กว่า20ไร่นะครับ ผมรู้สึกว่า นอกจากแดดแล้วตอนนี้จะมีฝนตามมาด้วยนะ อ้าวพี่กาวาวครับ อย่างแข็งฮะให้ดูรอยไถก่อน ดูรอยไถ ใบแรกนะฮะเงาควับครับ พอดีรถตัวนี้มันติดผานพวนอยู่นะจริงๆเราอยากได้ผานบุกเบิกนะครับ นี่ฮะ โอ้โหฟังเสียงดินที่ไถนะครับ นี่ สุดยอด นี่ฮะดินพื้นที่ไม่ได้ทำอะไรมาก่อนเลยนะครับ นะครับจะกันเลย สวัสดีครับพี่เชี่ยวบรบือ นะฮะ นี่ก็แฟนคลับตัวยงนะครับแล้วก็เป็นทางด้านแอดมินเพจนะครับของทางด้านรถ แชมป์นะครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะได้มีโอกาส featuring กันนะฮะ นี่ พีเอสไม่ต้องตามขนาดนั้นก็ได้ พีเอสดูให้รอยที่มันวิ่งไปพอ ฝุ่นลูกค้าไม่เห็นหรอก นี่ฮะ นี่ฮะจะให้ดูว่า อ๋อจริงๆคือนะครับพื้นที่ระดับนี้นะครับจริงๆเขาก็อาจจะต้องใช้เป็น ripper นะครับเป็น ripper หรือว่าเป็นผานบุกเบิกลงก่อนด้วยนะครับแต่พอดีว่ารถตัวนี้ผมติดผานพรวนอยู่นะฮะก็เลย จัดผานพรวนให้เลยนะฮะ คือเข้าได้ระดับนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนี่ดูแดดดูแดดพี่ <laughs> ดูแดด นะโน่นฟังเสียงผานนะครับ นะฮะก็แดดร้อนขนาดนี้ดินแห้งยังไม่โดนฝนเลยนะครับนะฮะ
พี่ออมบอกแวะมาให้กำลังใจจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าขอบคุณนะครับ นะฮะก็ สวัสดีอ้อแอด้วยนะครับนะแล้วเดี๋ยวมีโอกาสนะครับจะพามาเที่ยวชมที่โรงงานแล้วก็เดี๋ยวเราจะมานะครับนะทำการไลฟ์สดผ่านช่องทางทางภาคอีสานด้วยนะครับนี่มีซาวแท็กนะฮะจาก น้องอ้อแอบรบือนะครับแล้วก็พี่เชี่ยวชาญด้วยนะครับคงจะเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวรอพบกับแฟนYouTube นะฮะช่องเชี่ยวชาญการเกษตรนะครับก็เดี๋ยวได้พบกันแน่นอนนะครับแต่ว่าวันนี้จะให้ดูกันไปคร่าวๆต้องขออภัยนะฮะไลฟ์สดอาจจะต้องตัดอีกนะครับเพราะอากาศร้อนมากนะครับทำให้อุปกรณ์ที่ไลฟ์สดของเรานะครับเกิดปัญหานะฮะ นี่ฮะให้ดูตัวรถที่ โอ้แข็งมากนะฮะต้องบอกว่าแข็งจริงนะครับ คืออยากลองอ่ะลูกค้าอยากเห็นถ่ายเราก็ลองให้ดูนะ นี่ฮะพื้นที่แข็งมากนะฮะ นี่ครับ
เนี่ยงานไล่ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่โต
คืองานไร่ส่วนใหญ่จะเราต้องเจอดินประเภทนี้ครับ
ไปงานไล่ ครับ
เราต้องเจอดินประเภทนี้ ยิ่งลูกค้าที่ เขาเรียกอะไรฮะลูกค้าที่ทำ เป็นไร่ที่ค่อนข้างที่ ทำสะสมกันทุกปีทุกปีนะครับดินมันจะเกิดการบดอัดจนเกิดความแน่นเขาเรียกว่าเป็นดาน
อ๋อ
นะครับดินพวกนี้จะเป็นดานแล้วถ้าเป็นดานพวกนี้นะครับอันนี้ให้ดูนิดนึงนะฮะแนะนำ อันนี้อาจจะเป็นความรู้เชิงเกษตรคือดินดานเนี่ยเหมือน เหมือนการเราเอาฝาโอ่งปิดโอ่งไว้นะครับ ต่อให้น้ำเนี่ยเราลินไปเท่าไหร่นะครับเราลินไปเท่าไหร่นะครับน้ำที่มันลงไปมันก็ลงไปไม่ถึงโอ่งข้างล่างคือไม่ลงไปถึงดินข้างล่างนะครับ เราสิ่งที่เราควรจะทำที่สุดก็คือการเปิดฝาโอ่งเปิดฝาโอ่งคือการ ระเบิดหน้าดินขึ้นมานะครับระเบิดแผ่นดานขึ้นมานะครับเพื่อให้น้ำมันลงไปในดินและให้เกิดความชุ่มชื้นนะครับเวลาเราปลูกพืชผักอะไรก็แล้วแต่เนี่ยรากของมันก็สามารถกระจายออกไปได้นะครับแล้วก็หากินได้นะครับนะอันนี้คือสิ่งสำคัญในการทำเกษตรกรรมเบื้องต้นเลยนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับแต่วิธีการจริงๆนะครับถ้าพื้นที่ดินขนาดนี้ ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็น ripper นะครับ ripper คือจะเป็นขาที่ทำการระเบิด
อืม
แต่การจะใช้ ripper ได้กำลังรถก็ต้องถึง
ใช่
นะครับแรงม้ารถต้องได้น้ำหนักตัวรถต้องดี
นี่แหละระดับ65แรงขึ้นไป
ใช่ครับต้องระดับ 65แรงม้าใช่ไหม
ไอ้ดินอย่างเงี้ยเราถ่ายให้ดูแต่จริงๆแล้วก็ ไม่แนะนำ
ครับ
ให้ไถนะ
ครับ
อันนี้นะ
ครับ
อันนี้ไม่แนะนำให้ไถเพราะว่ามันไม่มีความชื้นเลย
มันไม่มีความชื้นคือฝนมันต้องลงหน่อยแล้วก็เอา ripper
ต้องให้ฝนลงหน่อยนะครับ
นะครับเจาะไปเพื่อที่จะครับผม
โอเค
ครับก็วันนี้อาจจะฉุกละหุกนะครับอาจจะสั้นๆแต่ว่าเราจะลงคลิปไว้หลังจากจบไลฟ์สดตัวนี้นะครับก็ฝากนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปตัวนี้ให้เราด้วยนะครับหลังจากนี้ก็นะฮะเดี๋ยวคอยติดตามเราอาจจะหาวิธีแก้ไขในส่วนของวิดีโอไลฟ์สดของเราใหม่นะครับก็ฝากกับแทรกเตอร์แชมป์นะครับบริษัทซับทวีอินจิเนียริ่งแล้วก็ตัวแทนทุกสาขานะครับในประเทศไทยนี้นะครับผม
รอติดตาม ครับผม ฝากกันไว้
ครับกับพวกเราทีมงาน
ไลฟ์สาระนะครับ
ไร้สาระ สวัสดีครับ
ลาไปก่อนครับ